เมื่อกี้ดูเสี่ยโบ็ทไลฟ์สดเพิ่งจบ
อืม
นะครับ
อืม
ก็เรื่องของมวยล้ม พูดถึงในมุมมองของเสี่ยเน้าบ้างนะครับ วิกฤตมวยล้มในช่วงโควิดอย่างเงี้ย ในความรู้สึกมันมันมันรุนแรงหรือว่ามันมันเยอะแยะขนาดไหน
มันอันตรายนะ
ครับ
อันตราย เพราะเราเราเรา เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งแหละนะ หกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย วงการมวยของเรานี่ลำบากมาก ลำบากจริงๆลำบากทุก
ครับ
ทุกผู้ที่มีเกี่ยวข้องทุกคน ตั้งแต่หัวหน้าคณะมวย นักมวย เซียนมวย นะ โปรโมเตอร์มวย ผู้เกี่ยวข้องทุก ทุกคนที่อยู่วงการมวย มีความยากลำบากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมวยกลับมาเนี่ย มันก็มีความคิดของคนที่จะ มา จ้างมวยล้ม พอจ้างแล้วเนี่ยนักมวยที่ รับจ้างรับล้มเนี่ย ก็พอดีที่ผ่านมาเนี่ยลำบาก ก็มีการจ้างมวย ล้มกันง่ายมาก ง่ายมาก นะ เพราะฉะนั้น อยากจะให้ คนวงการมวยอ่ะนะ เราเข้าใจ ทุกคนลำบากกันมา หกเจ็ด เดือนแล้ว ทนลำบากกันอีกหน่อย เราต้องทนน่ะ แต่ในความใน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 ความคิดของแต่ละคนเนี่ยถ้าเผื่อคิดว่า พอมวยกลับมาแล้วเนี่ย ผมทำในสิ่งที่ ไม่ถูกต้อง เซียนมวยจ้างนักมวยล้ม นักมวยรับล้ม หัวหน้าคณะมีส่วนรู้เห็น นะ อย่างนี้เนี่ย วงการมวยเราจะต่ำลงไปทุกวัน จะเห็นว่า วงการมวย คนข้างนอกเขาจะดูว่าเห็นไหม พอให้มันกลับมาชกเนี่ยกลับมาเริ่มต้น นับหนึ่งได้ ก็มีเรื่องทุจริต เกี่ยวกับ การ ล้มมวย เกี่ยวเกี่ยวกับการ จ้างวาน ของเซียนมวย จะทำให้วงการมวยของเราต่ำลงไปอีก นะเพราะฉะนั้น ผมอยากจะเตือนนะอยากจะเตือน ว่าเราทนมาได้ถึงขนาดนี้แล้ว คุณรับล้มได้เงินไป สองสามแสนสามสี่แสน โอกาสถูกจับได้สูงมาก ถูกจับได้ปั๊บเนี่ยคุณจะ หายจากวงการมวย คุณจะหาหากินกับวงการมวยไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนจ้างก็ดี นักมวยก็ดีนะเซียนมวยก็ดีที่จ้างล้ม นะ นักมวยที่รับจ้างรับล้ม ก็อยู่วงการมวยไม่ได้
ยิ่งทำในช่วงนี้ถือว่าเสียหายมากๆ เพราะว่ามีทั้งโควิด นักมวยหลายค่ายก็เลิกไป และยิ่งมีเหตุการณ์แบบเนี้ยเหมือนโดนกระทืบซ้ำในวงการมวย
อืม ถูกต้อง ถูกต้อง
ครับ
นะ นะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ เราดีใจ คนวงการมวยดีใจ วงการมวยได้รับได้นับหนึ่งแล้ว มันต้องนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่ต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้วงการมวยมันขับเคลื่อนไปได้ แต่ในในขณะที่วงการมวยกำลังขับขับเคลื่อนเนี่ย ก็มีคนเลวระยำ ทั้งคนจ้าง ทั้งคนรับล้มนักมวย นี่คือความเลวระยำของคนวงการมวย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้อง เราพวกเราวงการคนวงการมวยเนี่ย จะต้องไม่ให้คนพวกพวกนี้อยู่มีที่ยืนในวงการมวย เราต้องขับคนพวกนี้ออกไปให้หมด เพื่อให้วงการมวยมันใสสะอาดขึ้น นะเป็นที่เชิดหน้าชูตาของ ชาวโลกของของประชาชน ทั่วๆไปว่าวงการมวยคือศิลปะประจำชาติของเรา
แบบนี้พอคนนอกเห็นปุ๊บ ผมเชื่อว่าคนนอกก็เกิดคำถามว่า
ความเสื่อม เสื่อม
เอ่อ ถ้าเป็นมุมเสี่ยเน้าเองเนี่ย วิธีการขจัดเรื่องของล้มมวยเนี่ย อาจจะไม่ทีเดียว สะเด็ดน้ำ ควรมีขั้นตอนหรือว่าวิธีการขจัดยังไง
ขจัดยังไงอันนี้ก็ต้องเตือนไปถึงทุกๆคนนะ
อือฮึ
ว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยไอ้คนจ้างก็อย่าคิดดิ
อืม
ถูกไหมล่ะแต่ถ้ามึงยังมีคนพวกคิดที่จะจ้างมวยล้ม นะ คนที่จะนักมวยจะมารับรับล้ม มันก็ต้อง ชกเสร็จแล้วถึงจะถึงจะมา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 รู้
อืม
อย่าให้มีการกระทำคนให้คนก็กระทำแบบนี้ คนที่กระทำแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้รักมวย มันมาหาประโยชน์กับวงการมวย
กรรมการตัวบนก็ต้องทันเกมใช่ไหมครับ
กรรมการตัวบนเนี่ยผม
ว่าจังหวะนี้โดนหรือไม่โดนเฉี่ยวหรือ
ผมก็ไม่โทษนะเพราะอันดับแรกเนี่ยคือมันเป็นระบบปิด
อาๆ อา
ฉะนั้น สภาพ ที่เขาจะรับรู้จากเซียนมวยเนี่ยมันก็ไม่มีไง
อ๋อ ถ้าระบบ ระบบเปิดนี่จะ
ระบบเปิดมันยังอาจจะมีโหมีอาจจะเขายังเขายังเขายังนั่นได้เพราะราคามันผิดในเวทีมันผิดเนี่ย
อา อา
มันก็อาจจะอาจจะอาจจะเตือนให้กรรมการระวังได้
อืม
แต่พอระบบปิดเนี่ย ผมว่ากรรมการ บางครั้งมันก็ไม่รู้หรอก
อืม
ใช่ไหมแล้วจังหวะที่ ไอ้ฟ้าวันใหม่โดนเนี่ย ผมก็เชื่อว่ามันอาจจะไม่เห็น
อือฮึ
นะอาจจะหันหลังให้กับ
อืม
กับนักมวยหรืออะไรนักมวยมันก็มันก็ไม่เห็น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่า จิตสำนึกผมว่าจิตสำนึกของคนมากกว่า ของคนของคนวงการมวยนะผมว่าเป็นจิตสำนึกอะ ว่าคุณควรทำไหม คุณคิดควรที่จะคิดจ้างลงมวยล้มไหม นักมวยควรจะรับรับล้มไหม
นี่คือสารตั้งต้นของความเป็นคนเลยต้องมีจิตสำนึกก่อน
ต้องมีจิตสำนึกก่อนคุณไม่มีจิตสำนึกเนี่ย คุณคิดจะทำเรื่องชั่วเรื่องระยำเนี่ย วงการมวยก็เสื่อมแล้ว เพราะคุณอยู่วงการมวย
ฟ้า ฟ้าวันใหม่อะครับ สามยก เสี่ยโบ็ทยังดูได้เปรียบ
ผมดูชนะ
แต่ทำ ทำไมเสี่ยเน้าถึงโทรบอกเสี่ยโบ็ทว่า เฮ้ย ไม่ดีแล้วนะ
ก็
พอขึ้นยกสี่อะ
ก็ ก็ผมก็ผมเห็นราคา
อ๋อ
ราคามัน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 ผิดปกติไง
อาๆๆๆๆๆ
หนึ่งราคาผิดปกติ
อ๋อเสี่ยดูราคาอยู่
นะ ดูราคาอยู่มันผิดปกติ แล้วมีคนโทรมาบอกว่า มีคนเนี่ย มาเล่น ฟ้าวันฟ้าวันใหม่แพ้เนี่ย ข้างเดียวเลยตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกสามยกสี่ก็ยังต่อต่อทับไปอีก ซึ่งซึ่งมันผิดวิสัย
อืม
ผิดวิสัยของคนเล่น ใช่ไหม อ่า
ก็เลยได้โทรบอกเสี่ยโบ็ทใน
ก็เลยบอกเสี่ยโบ็ทว่า บอกลูกชายอะว่า โทรไปช่วยโทรไปที่สนามทีให้ให้ให้พี่เลี้ยงหรือให้ให้คนทำงาน เข้าไปจี้หน่อย จังหวะระหว่างที่โทรไปเนี่ยกำลังสั่งอยู่เนี่ย ก็ไม่ทัน มวยขึ้นชกแล้ว
ทีนี้พอช่วงวิกฤตแบบนี้เนี่ย ค่ายเล็ก ๆ ก็ จะมีคนโฟกัสเยอะ เพราะค่ายเล็ก ๆ เนี่ยมีโอกาสที่ว่า จะเอาคนมาเอาเงินมาจ้างวาน
เอาเยอะแน่นอน แน่นอนนี่นี่ต้องถือว่าค่ายใหญ่นะ ฟ้าใหม่ๆต้องถือว่าค่ายใหญ่นะไม่ใช่ค่ายเล็กนะ
อ๋อ
ชอชัยเศษนะ
อ๋อ ๆ ๆ ๆ
ไม่ใช่ค่ายเล็กนะ มันยังกล้าเลยอ่ะ
อืม
มันไม่กลัวตายอ่ะ นะ
แล้วการล้มมวย
นี่คุณเหยียบจมูกเขาเลยนะ เหยียบจมูกสสชาดาไทยชาดาไทยไทยเศษนะ
อืม
อ่า
แล้วล้มมวยนี่เป็นคดีถึงโรงถึงศาลด้วย
อืม ใช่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 อืม
ในอดีตเสี่ยเน้าเคย เคยเจอวิ วิกฤตแบบว่าคนล้ม ๆ แบบเยอะ ๆ แบบนี้ไหมครับ ที่แบบมีคนมาจ้างมาทำลายวงการมวย เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเนี่ย
โอ้สมัยก่อนก็มีตลอดแหละเรื่องมวยล้มมันมีตลอดแหละแต่ช่วงหลังมันมันจะมันจะน้อยลง ช่วงหลังมัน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 น้อยลง
แล้วก็ช่วงนี้กลับมาเยอะขึ้นอีกงี้เหรอครับ?
ครั้งนี้กลับมาเยอะขึ้นอ๋อเพราะมันอยู่ไปหกเดือน
อ๋อ
มวยมันอยู่ไปหกเดือนคุณทุกคนลำบาก
อ้อๆ อ้อ
อืม
มันเคยเยอะแล้วก็หายไป แล้วตอนเนี้ยก็กลับมา
อืมกลับมาเยอะใหม่
ระบาดเยอะ
เออมีทุกวันเดี๋ยวนี้มวยล้มมีทุกวันเห็นอยู่เห็นไหม
อืม
อ่าวันนี้ก็มีอีกนะเห็นไหม
อืม
อืม
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ